สวัสดีครับอาจารย์จานะครับ เรามาดูโจทย์กันต่ออือฮึเราอยู่ที่บทที่ ห้า นะครับ Equilibrium of Rigid Body สองมิตินะ มันง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ยุ่งกับงาน สาม มิติ Part Rigid Body ก็แทบไม่ต่างอะไรกับ Part Particle เอ่อดูตัวอย่างชุดนี้นะครับ อ่า รูปที่โจทย์มันเป็นมันจะเป็นอย่างนี้ รูปบนนะครับ ก็จากรูปมีคานอยู่นะ มีแรงกระทำนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีระยะต่างๆให้มา มี support อยู่ที่จุด A แล้วก็ support อยู่ที่จุด B อ่า support ที่จุด B เนี่ยเป็นแบบ pin joint หรือว่าเป็นแบบสลักนะครับ ส่วน support ที่แบบ A เนี่ยเป็นแบบ roller ก็คือเหมือนเป็นลูกกลมๆ แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็มีแรงกระทำแล้วก็มีระยะตรงนี้เล็กๆอยู่ เออ ทีนี้ดูโจทย์นะ โจทย์หลักๆ ก็จะบอกว่า determine ครับ ให้หาอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้หา horizontal vertical component of reaction นะครับ ก็คือให้หาแรงตามแนวราบแล้วก็แนวดิ่งที่จุด support อ่าฮะ แล้วก็ไม่คิดตัวน้ำหนักนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะเจอนะ neglect ก็คืออ่าไม่คิดไม่คิดนะครับ ไม่คิดน้ำหนักของตัว beam เออถ้าเกิดคิดน้ำหนักก็ไม่ยากก็ลงตรงกลาง ง่ายๆนะ เอาแล้ววาดรูปง่ายๆดู ตัวเนี้ยมันจะมีระยะไอ้เรื่องความหนาของคานนิดๆอยู่นะครับ เออเวลาเราจัดการเรื่องพวกนี้ก็ดีๆแล้วกันนะ ละเอียดละเอียดหน่อย จะมีจุด B ตรงนี้ แล้วก็จะมีระยะตัวนี้สอง สาม สองนะ สอง สาม แล้วก็สองอย่างนี้ แล้วแรงกระทำตรงแถวๆนี้แล้วกันเนาะ เรามีระยะเล็กๆตรงนี้ ศูนย์จุดสอง โอเค มีแรงกระทำที่ตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดสิบห้า สี่สิบห้า องศา อ่ะวาดรูปได้ ตัวนี้เป็นแรงกด ตัวนี้เป็นแรงลงนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแรงลงอย่างนี้ ตัวนี้สองร้อย ตัวนี้หกร้อยเลยเหรอโหเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยครับ อ่าอันนี้คือสมมติจะว่า free body diagram นะจะก็วาดชิ้นงานชุดนี้นะ แยกออกมา สองคือไม่มีน้ำหนัก อ่า ไม่มีน้ำหนักก็ไม่ต้องมี ถ้ามีก็กดลงกลางอย่างนี้เลย อ่า แล้วก็มีแรงภายนอกไหมก็มีอยู่สามแรงนะครับ แล้วสุดท้ายคือแรงที่ support นะ แรงที่ support เนี่ย เราจะต้องรู้ว่า เฮ้ย ที่จุด B เนี่ยมันเป็น อ่า pin joint นะ ดังนั้นลักษณะของ pin joint ก็จะมีแรงในแนวแกน x กับแรงในแนวแกน y อ่าจะเขียนเป็น บี เอ็กซ์ กับ บี วาย และไม่มีโมเมนต์ อันนี้เราต้องรู้เอาเอง ทีนี้ที่จุด A เรารู้ว่ามันเป็น roller ก็คือเป็นเหมือนลูกกลิ้งแล้วก็นั่งทับอยู่บนพื้น ดังนั้นเราจะรู้ว่าตัวนี้มีแต่ เอ วาย ไม่มี เอ เอ็กซ์ นะครับ โอเค เราก็จะได้แล้วว่า unknown ของเรามีอยู่สามตัวที่เราต้องแก้หา เสร็จปุ๊บนึกอะไรไม่ออกแตกแรงเอาไว้ก่อน อ่ะฉันก็แตกแรงชุดนี้ง่ายๆเลยนะจึ๊บ หกร้อย ไซน์สี่สิบห้าครับ เออ ตัวนี้ก็แตกแรงเป็น หกร้อย cos สี่สิบห้า เอาละ ทีนี้เราจะไล่ทำอะไรก่อนก็ได้นะ มี สาม ทางเลือกเหมือนเดิมนะครับ ซิกมา f เท่ากับศูนย์เขียนให้ก็ได้วะ ซิกมา fx เท่ากับศูนย์ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์นะซิกมา fx เท่ากับศูนย์ใช้ได้เลยไหมก็ใช้ได้เลยนะ เพราะว่า fx ก็จะมี unknown อยู่แค่ตัวเดียวซิกมา fy เท่ากับศูนย์ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามี unknown อยู่ สอง ตัวนะครับอย่าเพิ่งใช้ ก็ใช้ซิกมาโมเมนต์เออคำถามคือจะ take moment ที่ตรงไหนดี ก็ง่ายๆ ตรงไหนมี unknown เยอะก็ take ตรงนั้นนั่นแหละ โอเคนะ งั้นจะเริ่มอย่างนี้นะครับซิกมา fx เท่ากับศูนย์เราก็ดูเฉพาะแรงในแนวแกน x ไว้ให้ทิศทางนี้เป็นบวก มีอะไรบ้างนะอาจารย์ก็จะมี bx นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไม่มีแล้วมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เออบวก bx ก็เป็นบวกนะ แล้วก็ หกร้อย cos สี่สิบห้า ครับ เท่ากับศูนย์ดังนั้นแก้สมการออกมาเนี่ย ก็จะได้ทันทีว่า bx เนี่ยเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ ตัวนี้อาจารย์จะได้เป็นเครื่องหมายลบ เอออาจารย์จะรู้ทันทีว่า เฮ้ย ไอ้ที่เรากำหนดทิศนี้เป็นเครื่องหมายบวกไม่ใช่ละ แรงจริงๆต้องสวนกลับมาทางนี้ ดังนั้นอย่างที่อย่างที่บอกนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วตัวเครื่องหมายบวกลบเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกเราเองว่าไอ้สิ่งที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่ เห็นนะง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี้ถัดไปเนี่ยอาจารย์ซิกมา y ไม่ได้ซิกมา fy ยังไม่ได้เพราะว่ามี unknown เยอะอาจารย์ก็ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์เลยครับ จะ take โมเมนต์รอบจุดไหนก็เลือกเอาสักจุดหนึ่ง เช่นอาจารย์จะ take โมเมนต์จุดที่เป็นจริงๆอะ take โมเมนต์ที่ A หรือ B ก็ได้นะ เพราะยังไงซะตัว bx เนี่ยเรารู้แล้ว หรือถ้าเราเล็ก take โมเมนต์ที่จุด A กับ B อะตัว bx ยังไงมันวิ่งผ่านจุดหมุนอยู่แล้วนะครับ มันง่ายดังนั้นรอบนี้เดี๋ยวอาจารย์ take โมเมนต์ที่จุด A แม่งเลยแล้วกันนะ ให้โมเมนต์ตามให้โมเมนต์ทวนเป็นบวก ทีนี้ก็นิ้วจิ้มแม่งเลยตรงนี้ มีอะไรบ้างนะ ไล่ไปเอาแรงใกล้ตาก่อน อ่าจันมีหกร้อย cos สี่สิบห้าแล้วคูณระยะเล็กๆตรงนี้ ศูนย์จุดสอง อ่าแล้วเราก็ดูว่าตัวนี้เป็นโมเมนต์อะไรนะ ตัวนี้เป็นโมเมนต์ตามนะครับ ดังนั้นตัวเป็นโมเมนต์ตามก็ใส่เครื่องหมายลบไปอ่าฮะ ถัดไปมีหกร้อย ไซน์สี่สิบห้าไว้คูณกับระยะ take moment คือระยะสอง ตัวนี้เป็นโมเมนต์ตามเหมือนกันก็ใส่เครื่องหมายลบ ถัดไปมีอะไรอีกมีหนึ่งร้อยตัวนี้นะ แล้วคูณกับระยะ take moment คือระยะห้าตัวนี้ก็เป็นโมเมนต์ตามอีก อ่า เป็นโมเมนต์ตามก็ใส่เครื่องหมายลบ เออ มีอีกอะไรสองร้อยอ่า คูณกับระยะ take moment คือระยะหมดนี่เลยนะ ระยะเจ็ด ตัวนี้เป็นโมเมนต์ตามเหมือนกันก็ใส่เข้าไปเครื่องหมายลบ สุดท้าย by แล้วก็คูณกับระยะเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เรากำหนดเครื่องหมายไว้เป็นอย่างนี้นะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องหมาย โมเมนต์ทวนนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายบวก เสร็จปุ๊บก็แก้สมการหาชุดนี้ออกมาง่ายๆเลย ก็จะได้ บี วาย ออกมาละ เท่ากับเท่าไหร่วะ สี่ศูนย์ห้า นิวตัน นะ ง่ายมาก สุดท้ายก็จัดการกับซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ไว้ ให้ขึ้นเป็นบวก เราก็มาดูแรงในแนวแกน y มีอะไรบ้างนะ เรามี เอ วาย นะครับ เป็นเครื่องหมายบวก อ่า เรามีตัวนี้นะครับ หกร้อย ไซน์ สี่สิบห้า เป็นเครื่องหมายลบ เพราะว่าชี้ลง อ่าฮะ เรามี หนึ่งร้อย ชี้ลงเป็นเครื่องหมายลบ อ่า เรามี สองร้อย ชี้ลงเป็นเครื่องหมายลบ เออ แล้วเราก็มี บี วาย เป็นเครื่องหมายบวก เพราะชี้ขึ้นเท่ากับศูนย์ไง เออ ตัวนี้ก็รู้อยู่ละ เพราะว่าหามาก่อนหน้า แม้ก็แก้สมการหา เอ วาย ได้ ก็จะได้เท่ากับ สามร้อยสิบเก้า นิวตัน แหมแม้ตอบได้หมดละ เสร็จครับ เออ จะเห็นว่ามันไม่ไม่มีอะไรยากเลยนะ มันมีอยู่แค่สามสมการละมึงเอ้ย เลือกเอา เอาตัวไหนก่อนก็จัดการไป ทำตัวไหนได้ก็ทำตัวนั้นก่อน ประมาณนี้ครับ ง่ายมาก